สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอิสระพระบ้านบายกมลทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ พี่ๆขาเป็นวันทำงานของเราหลายๆคนนะ ชีวิตต้องสู้ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะคะ วันนี้หนูมีพระมาให้ได้ชมนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ วันนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูองค์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้หนูมีอะไรมาให้ชมนะ องค์แรกของหนูวันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลังเตารีดนะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่ชื่นชอบ หรือว่าเก็บสะสมพระหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะที่น่าเก็บนะคะ พี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของหนูก็เหมือนเดิมนะคะ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เช่นกันค่ะ องค์ต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะ องค์นี้ อันนี้จะมีเนื้อเกินมานิดหน่อย สำหรับพี่ๆท่านใดที่ปิดพระไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวหนูจัดส่งให้วันจันทร์นี้นะ ส่งพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ สี่ชายนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้ใครไม่ไม่ซื้อนะ หนูบอกเลยพลาดอย่างแรงเลยนะคะ ดูได้เลยองค์นี้ องค์นี้จะเป็นจอบใหญ่นะคะ พี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นกันนะคะ ดูเนื้อก่อนเลย คือคัดมาอย่างดีเลยนะพี่ๆขา ก็คือราคามันก็จะไปตามต้นทุนของหนูเนาะ คือรอบไหนที่หนูได้มาราคาไม่แรงเนี่ย หนูก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอากำไรมากมายเลย บวกนิดหน่อยเอง จอบใหญ่นะคะ องค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นจอบเล็กค่ะ พี่ๆดูหน้าดูตาก่อน องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดอัมพวันนะคะ เกาะพะงัน สนใจแคปหน้าจอนะคะ พี่ๆแล้วก็ทักไลน์นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทาค่ะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นี่พิษณุโลกนี่โรงเรียน โรงเรียนน่าจะเริ่มทยอยปิดแล้ว มัธยมน่าจะปิดประมาณสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าโรงเรียนปิดนี่ถนนจะโล่งมากในเมืองพิษณุโลกนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อทานะคะ พี่ๆขา องค์นี้จะเป็นเมฆสิทธิ์นะคะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ วันนี้จะไปเร็วนิดนึง องค์นี้จะเป็นอู่ทองท้องช้างนะคะ ลพบุรีนะ เป็นเนื้อชินนะคะ พี่ๆขา เป็นพระกรุนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็เล่นพระแนวนี้นะคะ องค์นี้หนูตั้งแต่ ตั้งแต่ลงคลิปมาหนูก็จะเพิ่ง เพิ่งเจอเป็นองค์ เป็นครั้งแรกนะ องค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ เป็นว่าวจุฬาเล็กนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นลูกอมค่ะ หลวงพ่อทับวัดอนงอีกเช่นกัน จานมีนะ มีจาน พี่ๆดูเนื้อก่อน องค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ดูเนื้อก่อนเลย เมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์นี่หนูจะกลับบ้าน กลับบ้านพ่อนะ ไปดูมังคุด ปลูกมังคุดไว้ แปดปี วันนี้ออกดอกแล้ว ดีใจมาก องค์นี้นะคะ สมเด็จนะคะ หากใครชื่นชอบนะคะ พี่ๆขา สมเด็จวัดระฆังค่ะ สำหรับองค์นี้จะเป็นลีลานะคะ ลีลาเม็ดขนุนกำแพงนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อเงินลงยานะคะ พี่ๆ นี่ กรอบนี่จะเป็นครุฑ แต่องค์นี้แอบแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าราคามาสูง ก็เผื่อถูกใจพี่ๆท่านใดแล้วกันเนาะ สำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นปรกโพหลวงพ่อพริ้ววัดบางประกอกนะคะ เก่า องค์นี้เป็นตะกรุดแต่หนูไม่ทราบนะพี่ๆว่าว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรเนาะเพราะหนูลองหาข้อมูลดูแล้วมัน หลาย มีหลายหลายหลวงพ่อไงหนูก็เลยไม่ไม่อยากให้ข้อมูลนะเดี๋ยวผิด สำหรับใครที่ชอบเครื่องรางนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นกระดานชนวน ก็จะแกะรูปแบบนี้นะคะ แต่อันนี้หนูไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเหมือนกันแหละ เพราะว่า หาข้อมูลแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน หากพี่ๆท่านใดมีความรู้นะคะ หรือว่าเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านนี้ก็แนะนำได้นะคะ องค์นี้เป็นกระดานชนวนนะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระกริ่งค่ะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะ เพราะว่า หนูจากที่หนูหาข้อมูลเนี่ยบัวด้านล่างนี่ไม่ไม่ไม่เหมือนของคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่มั่นใจ จะเป็นกริ่งจีนหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ องค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะ เป็นหยดน้ำ ลักษณะเป็นหยดน้ำนะคะ ก็จะมีอักขระมียันอะไรแบบนี้นะ แต่นี้หนูไม่ทราบจริงๆ องค์นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์คุณแม่บุญเรือนนะคะ วันนี้จะไปเร็วนิดหนึ่ง องค์นี้เป็นไพรีพินาศนะคะ พี่ๆค่ะ ชื่อดีมงคลนะคะ เป็นพระมงคลนะ โอเค วันนี้หนูมีพระมาให้ชมเท่านี้นะคะ ก็คือขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทักถามกันเข้ามานะคะ ยังไงหนูฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ